สวัสดีครับ ข่าวนอกลู่มาแล้ว นอกลู่ส่งท้ายครับ ไปจังหวัดตรัง ผู้ชายคนนี้อายุ 41 ปี ให้ทายครับว่าเขาทำอาชีพอะไร คำตอบ เขาทำงานอยู่ที่โรงเรียนเทศบาลบ้านคลองภาษี อำเภอกันตังจังหวัดตรัง เป็นครูสอนวิชาภาษาไทย ชั้นป .4 ถึงป .6 ใครที่คิดว่าวิชาภาษาไทยน่าเบื่อ ให้มาดูเด็กๆที่เรียนวิชานี้กับคุณครูชาตรีบุญมี คุณครูแต่งตัวเป็นมาริโอมาสอนลูกศิษย์ครับ ชุดของคุณครูเปลี่ยนไปตามยุคสมัย แต่เป็นแบบนี้มาตลอด อุปกรณ์การเรียนการสอนก็แปลก เช่นทำมิวสิกวิดีโอเป็นสื่อการเรียนการสอน โดยนำเพลงที่กำลังดังในปัจจุบันมาแปลงเนื้อร้อง ให้มีเนื้อหาเป็นวิชาภาษาไทย เพื่อสร้างบรรยากาศการเรียนวิชาภาษาไทยให้สนุกสนาน หรือบางทีพับจรวดครับ แล้วพุ่งไปให้นักเรียนรับ ใครรับได้ต้องเปิดดูที่จรวด จะมีคำถามครับ ให้เติมคำในช่องว่าง เป็นวิชาภาษาไทย
คำว่าหรือไม่ก็นะครับที่เรา
คุณครูสอนสนุกจริงๆครับ ทั้งหน้าชั้นเรียนหรือในกลุ่มเด็กเข้าถึงจริงๆ ถามคุณครูว่าได้ไอเดียการสอนแบบนี้มาจากไหน ฟังคุณครูอธิบาย
ครับเราอยากจะเจาะเข้าไปในใจของเขาอยากให้เขาเนี่ยศรัทธาในตัวเราแล้วก็ศรัทธาในวิชาที่เราสอนนะครับ10-20 คนที่เราสอนเนี่ยเราเปลี่ยนความคิดของเขาทุกคนไม่ได้แต่เราเปลี่ยนได้ก็คือเปลี่ยนที่ตัวเราครับผมตอนหลังก็เริ่มที่อยากจะเผยแพร่องค์ความรู้เนี่ยให้กับคุณครูท่านอื่นให้กับเด็กคนอื่นๆที่เราไม่ได้สอนก็เลยมีการทำ MV ทำคลิปวิดีโอเผยแพร่ไปทาง YouTube เผยแพร่ไปทางแฟนเพจ Facebook ครับผม
เด็กๆรู้สึกอย่างไรกับคุณครูครับ
ตรงที่คุณครูเป็นคนตลก แล้วก็เล่นด้วยกับเด็กเป็นกันเองค่ะ รู้สึกสนุก แล้วก็อยากเรียนทุกๆวันเลยค่ะ
คราวนี้มาฟังเสียงท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้าง
ว่าเวลาเด็กเรียนนะคะจะทำให้เห็นว่าเด็กมีความสนใจ ซึ่งเหมาะกับการจัดการเรียนรู้นะคะที่มีสื่อ ที่นักเรียนได้มีส่วนร่วมมีการฝึกปฏิบัติ
เป็นครูสมัยนี้ต้องทันโลกทันสมัยครับ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ข่าวนอกลู่